นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน Myni Channel ไม่ได้พบกันนานเลย วันนี้นะคะ ก็จะมาเปิด กุญแจกัน ได้กุญแจดี เปิดเพชรหาของกัน มาดู100เพชรนี่ก็คือได้มาจาก จี้เครื่องรางตอนนั้นนะคะ ได้ค่ะเอสมาหนึ่งอันคือน้ำหอมหลากสี โอเคค่ะ น้ำหอมแป๊บนึง โอเคนะคะ เงินเยอะแล้ว ขอเพชรสัก 10,000 เพชร นะคะ 3,000 ไม่ได้ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย มากล่องแรก 5 เพชร อุ้ย 5,000 เพชร โอ้ 10,000 ทอง โอ้ย 10,000 ทอง เมื่อกี้ 100,000 นี่ อ่ะ 30 เพชรพอได้อ่ะ 500 5 ล้าน เมื่อกี้ 5 ล้านทอง โอ้ A ถึง S อ่ะประกันแคท A ไม่อยากได้ โอ้แจ็ค โอ้ พรีเมียม 5เฮ้ยอยากได้ 3,000 ทองมากไม่ 3,000 เพชรมากกว่า โอ้ 5 ล้านทองดีกว่าอีกอ่ะหมดกันแล้ว100เพชร เร็วจังเลย 100,000 ทอง ประกันแคท A ตัวเรา ไม่มีแสง โหดร้ายอ่ะ 50,000 ทอง แล้วประกันแคท A โอเค A ถึง S ขอ S หน่อยก็แล้วกันอยากได้ S อ่ะ โอ้ โหดร้ายจังเลยอ่ะ A ถึง S มาอีกรอบS เย้ ได้อะไรอ่ะ โอ้เล็บอินซี ทำใจ ไม่ออก เลย เอาทองมา ได้แค่ทองอ่ะ ไม่เป็นไร อีก4 ครั้งเอามา300ทอง เอ้ย300 500เพชร อ๋อ700เพชร my god ไม่ได้เพชรเลยจ้า รอบนี้ โอ้ โอ้ ถามสิ อ้าว มีแสงเฉย โอ้ย ไม่ให้เอสด้วย โหดร้ายอะ โอเค สำหรับคุณหงอคงเราก็อัพเต็มแล้ว เฮ้ย ขายกัน เอาทองมา ไหน เราไม่ได้ทองเหรอ อ้าว ลืม อ่ะ มีทองเยอะไม่ต้องกลัว โอเค ถึง16ไหมเอ่ย 15 เจ้าสาวคิดทีน สมบัติมันคืออะไรเนาะ อือ ไม่เต็ม อี ไม่เต็มอ่ะ 18 19 20 ไปก็ 18 ก็ได้ มันไม่ถึง 25 อันนี้ถึง ไม่ อ๋อ เออ ยากอยู่นะ <laughs> ไม่เอาหรอก โอเค เฮนรี่เรา บ๊ายบายแล้ว เฮนรี่ บายบาย โอเค อันนี้งั้นเริ่มเกมไม่ค่อยได้ใช้แต่ คุกกี้ เอ๊ะ ไม่มีที่เครื่องรางแสงสว่างอะ โอเค คูปอง ไม่ค่ะ ไม่ได้ร่วมโฆษณา โอเค สัปดาห์ที่ 2 แล้ว 300 เพชร รับประกันขาดเอ็น 300 อะ รับประกัน ถ้าอีเวนต์นี้ยังอยู่ได้ถึง 5 วัน ขอ 300 เพชร แต่เรื่อง ถ้าอยู่ไม่ถึงก็ขอแค่รับประกันคัดบวกก็พอ เออ ไม่มีเพื่อนด้วย โอ้ my god ทำไมมันไม่ลดมาให้ 5 เพชรอ่ะ ถ้าลดให้ 5 เพชรนะ จะเป็นอะไรที่แบบดีมาก พูดจริงนะ ถ้ามันลดให้อ่ะ เหลือ 5 เพชรอ่ะ ถ้ามันลดให้จริงๆ จะเป็นอะไรที่แบบดีมากเลย เพราะว่าเราจะได้ซื้อแบบรัวๆ โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ